คริปโทน่ารู้กับกลต
ตอน กลโกง Rugpull Rugpull เป็นคำแสลงมาจากคำว่าดึงพรม ทำให้คนที่อยู่บนพรมล้มทั้งยืน เป็นกลโกงที่พบบ่อยในแพลตฟอร์ม DeFi ที่ให้บริการแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ดิจิทัลโดยไม่มีตัวกลาง ผู้ไม่หวังดีใช้วิธีการสร้างโครงการ DeFi ขึ้น ให้ผู้ลงทุนนำเงินหรือสินทรัพย์ดิจิทัลมาฝากไว้ และรับเหรียญของโครงการไป จากนั้นอาจสร้างราคาเหรียญโครงการให้สูงขึ้น ทำให้ดูมีอนาคต เพื่อจูงใจให้คนเข้ามามากๆ จนถึงจุดหนึ่ง เจ้าของจะปิดโครงการหอบเงินหนีไป ส่วนเหรียญโครงการที่ถือไว้กลายเป็นไร้ค่าทันที นอกจากนี้อาจมีการ Rugpull โดยวิธีเขียนโค้ดบน smart contract ให้มีช่องว่าง เช่น ล็อกไม่ให้ถอนเงินหรือสินทรัพย์ดิจิทัลที่ฝากไว้ออกไป ทางที่ดีก่อนลงทุนหรือซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล ต้องดูความน่าเชื่อถือของผู้พัฒนาโครงการ และความน่าเชื่อถือของแพลตฟอร์มด้วย เช็คให้ชัวร์ด้วย SEC Check First ทุกครั้งก่อนตัดสินใจลงทุน
กลตดูแลตลาดทุนเพื่อให้คุณมั่นใจ